ใช่ครับทุกผู้ชมครับเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์และเรื่องอย่างนี้ก็คิดกันอยู่พอสมควรว่าสักวันต้องเกิดขึ้น อันเนื่องมาจากปัจจุบันเนี่ยการสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นปีต่างๆโรงเรียนมักจะจัดให้มีพิธีเหมือนรับปริญญา
ค่ะ
สำเร็จการศึกษารับใบประกาศ มีตั้งแต่อะไรนะฮะ
อนุบาลเลย
อนุบาลก็มี
ใช่
ประถมนี่ก็เห็น
ค่ะ
นะฮะก็หลายจุดเด็กๆน่ารักดีเหมือนกัน
ก็ใส่ชุด
นะครับถึงแม้ว่าก็จะมีเสียงสองแง่มุมนะฮะว่าเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรยังไงในแง่ของค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเรามองในแง่ของเหตุการณ์ที่จะทำให้เด็กมีความสุขอันนั้นก็ว่ากัน
ค่ะ
ปรากฏว่าเกิดเป็นเรื่องเพราะว่าสุดท้ายต้องไปหาชุดครุยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันกลายเป็นเรื่องเพราะโรงเรียนแห่งหนึ่ง ไปใช้ชุดครุย ซึ่งมันไปละไม้คล้ายสถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มีการแชร์ภาพ โรงเรียนแห่งหนึ่งใส่ชุดครุยที่มีลักษณะคล้ายกับเทคโนโลยีพระจอมเกล้า โดยมีการตั้งชื่อหัวข้อว่าโรงเรียนจุดจุดจุดใช้ครุยแบบนี้เหมาะสมหรือไม่ แล้วก็เขียนว่าคาดว่าลูกพระจอมเกล้าหลายๆคนเห็นภาพนี้คงขัดใจบ้าง กว่าจะใส่ชุดครุยแบบนี้ไม่ง่ายเลย ตนเองก็เป็นลูกพระจอมคนหนึ่ง จึงอยากจะถามว่าโรงเรียนหรือสถาบันศึกษาต่างๆสามารถใช้ครุยแบบไหนสีไหนโดยไม่จำเป็นว่าจะซ้ำ หรือเหมือนกับสถาบันอื่นใช่ไหมครับไม่ทราบจริงๆแล้วถ้าซ้ำไม่ได้การที่โรงเรียนนำมาใช้แบบนี้เหมาะสมหรือไม่ เนื้อหาก็เป็นภาพของโรงเรียนแห่งหนึ่งในงานสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมตอนต้นก็แปลว่าม.3 ลักษณะการจัดงานฉลองมีช่อดอกไม้มีสวมชุดครุยสีแดง มีแถบตะเข็บสีดำขลิบทอง ถึงจะไม่มีเข็มหรือตราสัญลักษณ์แต่ถ้าดูผิวดูผ่านๆก็จะคล้ายกับชุดครุยของ สถาบันพระจอมเกล้าทั้ง3แห่ง ก็คือเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีแล้วก็พระจอมเกล้าพระนครเหนือ
พระจอมเกล้าธนบุรี ค่ะ
เสียงวิจารณ์ก็สองมุมนะครับมุมหนึ่งเป็นต้นว่าก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการนำชุดครุยซึ่งเป็นครุยพระราชทานมาทำแบบนี้ ถึงจะไม่เหมือน 100% แต่จากสีและแถบบนชุดถ้าดูผิวเผินก็คือชุดครุยของสามพระจอม แต่บางส่วนก็เห็นแย้งเช่น
บางคนก็บอกว่ามันก็แค่ชุดไปคิดอะไรมากวันดีคืนดีผมก็เห็นเด็กลาดกระบังเอามาใส่ถ่ายรูปเล่นทั้งๆที่ยังไม่จบก็ไม่ได้ไปละเมิดสิทธิ์ใครการใส่ชุดก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็บอกว่าให้ภูมิใจในความรู้ที่เรียนมาดีกว่าไปภูมิใจกับแค่เสื้อผ้าที่แทบจะไม่ได้ใส่เลย
นี่ฮะ แล้วก็บอกว่าอันนี้เนี่ยบอกว่าเป็นคนที่จบวิศวะลาดกระบังบอกมันก็แค่ชุดเห็นว่าไม่มีอะไร
ค่ะ
ใครที่รู้สึกเดือดร้อนก็เชิญแจ้งตำรวจก็เป็นสิทธิ์ ต่อมาผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งมีงานแห่งนี้เนี่ยนะครับ โพสต์ข้อความผ่าน Google Plus ของโรงเรียน โดยระบุว่าตามที่มีการโพสต์ข้อความทางสื่อออนไลน์เกี่ยวกับการสวมใส่ชุดครุย ในกิจกรรมรับวุฒิบัตรนักเรียนมัธยมตอนต้นของโรงเรียน เหมือนชุดครุยของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนั้นโรงเรียนขอชี้แจงว่า
ทางโรงเรียนได้ติดต่อสั่งซื้อชุดครุยซึ่งทางร้านมีชุดตัดไว้แล้วแต่ไม่มารับโดยส่งรูปถ่ายมาให้ดูทางโรงเรียนเห็นว่าชุดมีสีแดงที่ตรงกับสีประจำโรงเรียนจึงตกลงสั่งซื้อโดยเข้าใจว่าเป็นชุดที่โรงเรียนอื่นได้มาสั่งไว้แต่ไม่มารับเพราะต้องการรูปแบบอื่นจึงไม่ได้ทำการตรวจสอบว่าตรงกับสถาบันใดหรือไม่เมื่อมีคำแนะนำจากหลายฝ่ายและทางโรงเรียนได้ทำการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าชุดที่ใช้เหมือนกับ3สถาบันอย่างที่ว่าโรงเรียนเองก็ไม่ได้ทำการตรวจสอบให้ชัดเจนและไม่ได้มีความตั้งใจหรือเจตนาจะให้เกิดการเหมือนในครั้งนี้ทางโรงเรียนจึงกราบขออภัยทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องและผู้ที่ไม่สบายใจในกิจกรรมครั้งนี้โดยทางโรงเรียนจะยกเลิกชุดครุยชุดนี้ทั้งหมดและจะไม่นำมาใช้อีก
โรงเรียนก็กราบขออภัยในความผิดพลาดในครั้งนี้
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ขอบพระคุณทุกคำแนะนำนะคะ
นี่แหละครับ ก็เกิดเป็นเรื่องเป็นประเด็นขึ้นมาอยู่เหมือนกันนอกเหนือจากประเด็นเรื่องอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับจากกิจกรรมรับประกาศนียบัตรวุฒิบัตรมันก็มีสองมุมเนี่ยน้องไบรท์
ใช่
มุมหนึ่งก็ไม่มีอะไรเสียหายก็จะเป็นกิจกรรมซึ่งจะทำให้เกิดความภาคภูมิใจ
ในตัวเด็กๆ
นะครับแต่อีกมุมหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองหรือไม่ประการใดอันนี้ก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ 7:08 นาทีเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเราเช้านี้ครับ